你好
ผมว่าพวกเราเป็น SBfive นะเก่งด้วย
我们是 SBfive
อันนี้คือเริ่มแล้ว
ได้
พี่น้องเขา
No no
老板
老板仔
老板仔
Yes
จ่ายใช่ไหม
ทำมา
ใช่ไหมจ่าย
จ่ายแปลว่าอะไรวะ
ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร
เหลาปั่นจ่าย
นี่จำไว้ว่าเนี่ยเหลาปั่นจ่าย
我给你
แปลว่าคุณไหม
ให้ว่า我给你
นี่คุณเต้คุณในนี่คุณสอนภาษาผมหน่อยผมอยากรู้
กินไหม
你饿吗
หนีเออมาว่า
หิวไหม
คุณหิวไหมหนีเออมา
วอลเวอร์
แล้วเขาบอกว่าหนีพังมา
อ้วนไหม
แสดงว่าคุณบ้าไหม
พังแปลว่าบ้าเหรอ
พังแปลว่าอ้วน
พี่บ้านไม่อยู่เหรอบ้าน
他问我胖是什么
แปลว่าอะไร
说胖是บ้าน
เสียเสีย
เขาบอกว่าเราอธิบายเขาฟังกันเมื่อกี้ถามอะไร
ผมมีภาษาจีนเหมือนกันนะ
ครับ
ครับ
เยอะเลยนะ
ทิ้งบุตง
ถึงตรง
วอเวยเปียชงหมาล่า
มาล่า
หมาล่าเห่าหมา
เฮ้ยนี่ผมพูดได้เป็นประโยคเลย
ก็ผมยังมีส่วน
我会变成通过你你爱的那
เฮ้ย
จางไโซเปียนจิงชื่อป่าโซฮูลี
เห็นไหมผมพูดได้เป็นประโยค
เฮ้ยยาวได้อีก
ไหนพี่ยังไง
ยาวเชียงเสียเชียงสิงห์เหมือนกุยเจงชงความ
ไม่ใช่
เอ้าคุณ
ครับ
พูดอะไรมากมายนี่
อ๋อ
ผมเนี่ยเป็นพิธีกรเนี่ยผมพิธีกรครับแล้วสัมภาษณ์คุณว่าพวกคุณเนี่ยเป็นยังไงบ้างรู้สึกแบบยังไงบ้างกับการเตรียมตัวกับ MV ในครั้งนี้วันนี้เราได้เห็นกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยเราสามารถ SBfive รู้สึกได้เห็นบางอย่างได้เห็นบางอย่าง
ครับผม
ยังไม่ได้เห็น
ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ
แต่ว่ารอดูพร้อมกันกับ
แล้วก็แล้วก็
ตื่นเต้นไหม
กลับไปหาครอบครัวที่บ้านต่างจังหวัดก็อยากให้ระมัดระวังในการ
Announcing นะครับผม our music video ชื่อเพลง
เรื่อง
มา
ครับสำหรับคนที่มาของบัตรนะครับก็จริงๆแล้วถ้าอยากเมาก็ดีกว่าหรือไม่เมาก็ดีกว่าทุกคนนะครับยังไงก็ Happy New Year นะครับ
Enjoy eating.
นี่คุณกินอะไรอยู่
เราไป
ชุดนี้เลยเหรอ
ครึ่งตัวชุดนี้ก็ได้ พี่คิมชุด
现在我们吃什么พวกเรากำลังกินอะไรอยู่我们吃
我们吃
老板仔
老板仔很好吃吗อร่อยไหม
ใช่
เอาชื่อ
เอาชื่อมา
เอาชื่อ
好吃非常好吃
ไปสั่งรู้ว่าสุดยอด
现在我们
เฟยฉางเฟยฉางเอาชื่อ
要管理问你是
นี่บ้านมาแล้ว
是什么口味？
ไม่เป็นไรมีหลายห่อ
ไม่ขโมยอ่ะ
มีแฟนๆขับเวยปัวถามว่ากำลังทานรสอะไรอยู่คะ
อ๋อ
Original style ครับผม
อันนี้นี่เราซื้อจากประเทศไทยนะครับผมนี่เป็นอันนี้ผมทานเป็นเทนเทนนะครับผมแล้วก็
เป็นเพลง
แล้วก็
Original
แล้วก็สาหร่ายเถ้าแก่น้อยเทมปุระครับผมรส original ครับผมกับเทนเทนรสไข่เค็ม
เห็นไหมนั่งแป๊บเดียวหมดไปหลายซองแล้ว
มีทั้งปลาหมึกมีทั้งสาหร่ายเลยทีเดียวเชียว
นี่หิว
ใช่
อร่อยมากไม่หิวเลยครับไม่หิว
คือบอกตรงๆว่า อันนี้ผมอยากถามการกินของคุณคืออร่อยหรือว่าคุณหิวกันเนี่ย
อร่อยครับผม
อร่อยและ
ยอดมาก
หิว
แล้วกล้วยเต้นมากเลยครับผม
อันเนี้ยผมเนี่ยนี่ผมบอกเลยว่าผมจะปีใหม่นี่ผมจะจบเลยผมไม่ต้องไปซื้อหมูกระทงหมูกระทะ
มีคนที่ดูไลฟ์เขาบอกว่าวันนี้มาทำอะไรกันนะ
แล้วคุณไม่ติดตามโซเชียลเหรอไม่รู้ว่าผมทำอะไรกัน เหวี่ยงเฉยเลย วันนี้นะครับผมเรามาเฉลิมฉลองพร้อมกันเรามาดู MV พร้อมกันครับ
We have a special event นะ to announcing our music video.
ใช่
ชื่อว่า
แปลเป็นไทยด้วยว่าเรามีไลฟ์จากคนไทยด้วยนะ ตอนนี้คนมีทั้งคนจีนนะครับผมแฟนๆชาวจีนแล้วก็แฟนๆชาวไทยด้วย
ครับผม
อันนี้ไม่ใช่เหวยปออย่าง
นี่เครื่องนี้นี่หวยป๋อหวยป๋อ
หวยป๋อ
นี่ทาง IG ไลฟ์แก่น้อย
งั้นผมขอเปิดดูไลฟ์แป๊บ
เอาคุณเขาอยากอ่านคอมเมนต์เหรอ
ผมเผื่อจะได้เห็นไง
ได้ งั้นคุณเปิดในหวยป๋อด้วย
งั้นผมเปิดใน IG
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 Facebook ครับ
Facebook รู้ป่ะโอ้
โอ้ย
ย
บาสเนี่ย
บาสบอกแล้วว่า
ไม่หาข้อมูลเลยอย่างเดียวเลยเราอ่ะแล้วทำไมพี่สแกนหน้าไม่ได้อะคอมพิวเตอร์
เออเรื่องเครื่องผมเอง
อ้าวเหรอขอโทษอันนี้ก็ได้อยู่เหรอรู้ไม่รู้จะทำอะไรไงเป็นไงตื่นรู้สึกตื่นเต้นบ้างไหมงั้นถามพี่บาสบ้างเพิ่งเข้ามาตื่นเต้นไหมครับผมวันนี้แฟนๆก็ได้เห็น MV แล้ว
อิ่มหนำมากครับผม
ผมถามว่าตื่นเต้นไหมมันจะมาอิ่มหนำอะไร
ดีงามมาก
ดีงามมากเลยใช่ไหมส่วนตัวคิดว่าแฟนคลับจะว้าวไหม
ว้าวแน่ๆเราไปซื้อดูฮะอร่อยจริง
ผมว่าเขาผิดจุดแล้วนะครับผม
เดี๋ยวหมดไปแล้วเหรอ
นะ
เมียก็เต้นครับ
นี่ในไลฟ์เฟซบุ๊กบอกว่า
มีอะไรบ้าง
พี่เดชกินเก่งจุง
พี่เดชกินเก่งจุงนะ
นี่ถุงที่สี่แล้วอะเอาจริง
เดี๋ยวเราขอดูแคลอรี่ก่อน
มาดูหน่อย
เฮ้ย โอ้โห
โอ้โหทำไมครับ
แคลอรี่น้อยมากเลยนะ
ใช่
ใช่ ทำไมน้อยทำไมน้อยอย่างเงี้ย
100เองเหรอ
กินไปเถอะงั้นตีกินไปเถอะ ที่ปกติเนี่ยผมจะไม่ค่อยให้ตีเนี่ยทานขนมอะไรนะครับเพราะว่ากลัวตีว่าตีเป็นหน้าตาของวงแต่ว่าอันเนี้ยแคลอรี่ไม่หนักมากเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณทานได้เลยเต็มที่
เขาบอกว่าพีเตอร์อ้อนทำร้ายจิตใจเรา
พีเตอร์ออนเหรอ
เออ
อ๋อ นำไปโพสใน Facebook บอกว่า
ทวิตเตอร์
ทวิตเตอร์อะไรนะ
ไม่ก็ไม่ได้อะไรก็อย่างที่เราคุยกันไงว่าเออถ้าแบบทุกคนมากันคงมีความสุขดีเนอะอะไรอย่างเงี้ย
อยากจะเจอทุกคนใช่ไหม
อยากเจอทุกคนแต่แบบไม่มาไม่เป็นไร
ไม่ก็คือความจริงแหละเพราะว่า บางทีการดูอะไรแบบนี้พร้อมกัน MV พร้อมกันมันก็ดีกว่า
ตื่น
ดีกว่าดูคนเดียวอ่ะดูที่บ้าน
ดูคนเดียวเหงา
ดูบ้านน่าเบื่อ
มีเพื่อนดูด้วยเนาะ
ถึง MV เราจะดีก็เหอะแต่ที่บ้านมันก็เหงา
เหมือนเนี่ยมีเพื่อนกินก็ยิ่งกินยิ่งอร่อยเนี่ย
สู้ๆนะส่งใจให้
แล้วคุณรู้สึกแบบว่าจะรู้สึกกดดันไหมแบบว่ากลัวว่าจะมีแบบคนไม่ชอบไหมคิดว่าจะมีคนไม่ชอบไหม
คือ มันถ้าเรามีคนรักก็ต้องมีคนไม่ชอบเนี่ย
อ๋อเรื่องของสังคมอ่ะ
มันเป็นเรื่องของปกติทั่วไปแต่ว่าคนไม่ชอบเนี่ยมันก็เป็นข้อดีตรงที่ว่าถ้าเราได้เห็นคอมเมนต์เขาว่าเขาไม่ชอบเพราะอะไรในงานหน้าเราปรับปรุงได้
ใช่
เราพัฒนาได้ถูกต้องไหม
หากเขาไม่ชอบนะครับ ผมแนะนำเลยครับ
อ่ะ
ดูบ่อยๆครับเดี๋ยวก็ชอบเอง
ฟังกอกหูอ่ะฟังกอก
ฟังของผมฟังของ
เฮ้ยพี่ก็ใช้บ่อยนะ
จริงอ่ะ
เออ
เทคนิคนะเอางั้นจำไว้นะครับสำหรับใครที่เตรียมจะแบบว่าไม่ชอบแล้วนะครับผมแนะนำว่าให้ฟังบ่อยๆนะครับผมแล้วจะชอบ
ชอบเอง
เพราะตอนเนี้ยพวกผมชอบมากเพราะว่าผมเนี่ย
ฟังบ่อย
คือมั่นใจว่า1 2 3 4 5เนี่ย เฉพาะผม5คนนี่ยอดวิวที่จะอัพกันตอนดึกนี้นี่ก็น่าจะประมาณ
คุณปั่นวิวตัวเอง
ล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่งละ
ล้านหนึ่งนี่เรา5คนละ
คืนนี้ไม่นอน
ไม่นอน
เฮ้ย
ฟังอยู่งั้น
อยู่ด้วยกัน
อ๋อไม่
จะดูพี่เต้เปิดประตูกัน
ดูวน
เฮ้ยเดี๋ยวปั่นวิวกัน
ปั่นวิวไม่ใช่นะมันหมักปั่นมือ
เฮ้ยมีคนพูดตามรอ
อันนั้นคุณดูไลฟ์อยู่ไหนมีคอมเมนต์ไหมคอมเมนต์มีอะไรให้น่าสนใจบ้างไหม
คิมคอปใจบาง
ได้บาง บางใจบางบางตะหนู
มีอะไรไหมมีอะไรไหม
บาสบาสตะหนู
บาสขายเก่งมากเลยลูก
ไหนบอกท่อนชาหน่อยจ้า
สร้อยคู่คิมคอ
ท่อนชาเหรอ
ไก่สร้อยคู่เดี๋ยวบอก
จริงๆแล้วเรามีชาญของเราอยู่แล้วแต่จริงๆเราอยากใช้คำไทย
สร้อยนี่สร้อยนี่เขาเรียกว่าสร้อยนี่กำไรข้อมือ
เขาเรียกว่าเพลงเขาเรียกว่าที่ทำให้แฟนคลับเชียร์แฟนคลับเชียร์เรามีไว้แล้วนะครับผมแล้วรอเร็วๆนี้เลย
แฟนเชียร์
ใช่รวมถึงเราจะมีบ้านกันแล้วด้วยถูกต้องไหมครับ
ใช่มีบ้านแล้ว
แฟนคลับทุกคนจะมีชื่อเรียกเป็นของตัวเองแล้วนะครับก็
ใช่
รอติดตามแล้วกันนะครับในอีเวนต์นี้แหละ
ใช่แต่ว่าเราจะมีบ้านแล้วเพราะว่าเนี่ยผมลงทุนที่สร้างบ้านขึ้นมาเลย
ผมไม่ได้เล่นนะคนเมื่อกี้ผมเกือบเล่นผมแป๊ก
คนละบ้านกันอันนี้เราก็แบบว่าอยากให้แฟนคลับอ่ะได้รู้ความหมายว่าต่อไปนี้เราจะเรียกแฟนคลับเราว่าอะไร
ครับ
คือบ้านผมขายไม้ครับผมอยู่ที่พระราม3นะครับผมบ้านผมชื่อแนวหน้าคาไม้นะครับผมก็ใครต้องการไม้นะครับไป
ส่วนบ้านของพี่
ครับผม
บ้านของพี่ทำนา
ทำนา
ปลูกข้าวทุกเมื่อ น้องก็ทำนาเกลือ ปลูกเกลือมาซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่
อยู่ที่กาฬสินธุ์ส่วนตัวยุพินล่ะ
สมุทร
อันนี้เด็กไม่ทันเนี่ยร้องเพลงไม่เป็นเนี่ยสมุทรสาคร
ผมกำลังจะบอกว่าสมุทรปราการ
สมุทรปราการนั้นอันนั้นเมืองเด็กเมืองเด็กแว้นนะครับผมบ้านผมเองนะครับ ผมว่าบ้านตัวเองได้ไม่ต้องกลัวนะครับ
ลุงจะใส่กางเกงตัวนี้จริงๆเหรอ
ใช่เหรอ
ให้เขาเห็น
คุณเอ้ยมันอยู่ในห้องแต่งตัวคุณเอ้ยมันใส่อย่างนี้ขึ้นเวทีได้ยังไงล่ะครับ
ถอดเลยใช่ไหมครับ
ไม่กล้าเหรอ
แต่บ้านเนี่ยเอาอะไรมาแทงด้านหลังงง
ขาดขาดขาดอ๋อยังขาดยังขาดมาแทง
เลย
มาผมหา
เขาถามว่าแต่ละคนชอบรสไหนมากที่สุดด้วย
อ๋อ
ผมใหญ่ผมจะชอบเป็นรถ BM รถเบนซ์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เถ้าแก่น้อย
ผมเหรอ ผมชอบเทมปุระ original นี้อยู่แล้ว ผมชอบเป็นการส่วนตัว
ของคิมชอบวาซาบิครับผม
วาซาบิ
เป็นสไลด์อบด้วยแล้วก็วาซาบิด้วย
วาซาบิอบ
กินก็หอมก็ผอมแถมยังแบบมีวาซาบิแบบจี๊ดจมูกอ่ะ
ชอบต้มยำกุ้งครับ
ผมชอบไข่เค็ม
ครับแล้วเค็มไหม
เค็มไม่เค็มอะไรเค็ม
ใครบอกแล้วบ้างบ้านบอกยัง
ไข่เค็ม
แล้วไข่อะไร
ไข่เค็ม
แล้วพี่เตี๋ยพี่เตี๋ย
ผมนะครับต้มยำกุ้งครับผม
เอ้ยเราไม่ต้องตอบเหมือนกันเลย
ผมชอบนาแล้วเขาไม่ชอบตาม
เอ้า
แสดงว่าอยู่ด้วยกัน
แต่ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะเรามีที่แบบเราเวลาเราไปกินเราไปต่างประเทศอ่ะต่างประเทศอ่ะเราจะได้แบบได้ชิมสาหร่ายที่เขาขายที่ต่างประเทศ
มันจะมีรสพิเศษแต่ละประเทศด้วย
อย่างเงี้ย
อันนั้นน่ะเฟี้ยว
รสสเต๊กผมชอบตอนไปสิงคโปร์
ผมชอบนี้
แต่จริงๆที่ไทยก็มีนะ ถ้าคุณไปเถ้าแก่น้อยแลนด์นะ
ถูกต้อง
คุณจะเห็น
ทำไมนะหอยลายผัดหอยลาย
อร่อยมาก
ผัดหอยลายนั่นของประเทศอะไรนะฮะ
หลายที่เลย
มีหลายที่มีหลายที่ก็บอกไปเถ้าแก่น้อยแลนด์
น้อยแลนด์
พูดไม่ฟัง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะคุยนะ
เมื่อกี้ก็ถามว่าอะไรแทงพี่ตี
ไม่มีไม่มีกับกันด้วย
แหลมคม
เอาแล้ว
เอาแล้ว
บาสทำไมโกหกพี่อย่างนี้
นะครับแล้วก็แฟนๆแฟนๆในไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ่วยปอนะครับถามเขาซิภาษาจีนว่าพูดว่าอะไร แล้วก็แฟนๆไทยด้วยนะครับผมถ้าผมว่าชอบรสอะไรนี่ก็พิมพ์มาแชร์กันนะ เพราะว่าพวกเราจะได้รู้ใจนะครับเผื่อของขวัญปีใหม่เราซื้อให้ฝาก
ใช่ครับ
ซึ่งไม่รู้จะฝากยังไงนะครับพูดไปก่อนนะครับผม
ใช่ซื้อไปฝากเลยเราเลยจะบินไปจีนปีหน้าเลย
ครับนี่เราพูดเป็นภาษาจีนภาษาอังกฤษก็ได้ถามว่าแล้วคุณล่ะชอบเถ้าแก่น้อยรสชาติอะไร
What flavor of เถ้าแก่น้อย that you like
ให้พิมพ์มาในหวยปอ
Comment below the like okay
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลบเย้
Yeah.
ไปเลยไปเลย
Yeah.
สับเลยฮะ
อะไรฮะ
อะไร
ลาเฮเฮโอเลโอเลนี่ละ
มีคนล่ะเนียนกินตลอดเลยนี่ใครเนี่ยใคร
เออ
นี่ไงดูมือ
ชัดเจนตีระวังระวังขึ้นไปแล้วจะแบบว่าอิ่มก่อนนะ
ผมว่าจริงๆ
แน่นะอิ่มปุ๊บแล้วหลับทำไมนะบนเวทีไม่ได้นะ
มา
มีคนเติมมีคนเติม
นี่ครับนอกจากเราจะเห็นว่า แบบบางทีว่าเราอะเป็นเหมือน brand ambassador นะครับผมของเถ้าแก่น้อยใช่ไหม
ครับ
แต่เราเองอะเราก็ชอบเทนเทนมากนะครับ
เทนใช่
เราชอบเถ้าแก่น้อยอะเราก็ชอบเทนเทนนะครับเพราะว่าก็อยู่ในหมวดหมู่เดียวกันไม่ใช่ว่าเราจะชอบแต่สาหร่ายนะคุณ
ครับ
เออเทนเทนเราก็ชอบ
นี่ผมชอบรสนี้มากเลยที่แบบ
คุณจะแกะกันหลายห่อทำไมครับผมทำไมคุณไม่แกะทีละ
หมด
เดี๋ยวก็หมด เดี๋ยวก็หมด
บาสบาสป้อนหน่อยดิ
ก็แฟนๆนะครับที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับถ้าบอกว่าขึ้นเห็นเราลงไปแล้วแล้วรู้ว่าเราแบบตัวบวมๆอิ่มๆนะครับผมก็คือเรากินกันแน่นนะครับผมกินกันจนอิ่มเลยครับ
อร่อยนะ ลองยัง
คอมเมนต์บอกว่าบาสลูกหนูดุกดิกอยู่คนเดียวเลย
นี่อันนี้เขามีสโลแกน
สโลแกนอะไร
สโลแกนว่า
อร่อยนะ ลองยัง
อ๋อเหรอ
อร่อยนะ
นี่ก็มีน้องน้องน้องที่ออกโฆษณาเป็นน้องน้องจาก BNK ใช่ไหม
ใช่
ไหนของเรา SB5 เราทำเวอร์ชัน SB5 ที่อ่ะ
อะไรนะยังไงนะยังไงนะ
ไหนสอนหน่อยสอนหน่อย
อร่อยนะลองยัง
อ่ะต้องดูอย่างนี้ด้วย
แล้วเป็นเราสิ
เราอ่ะ
อ่ะเราถือเป็นคนละอันเลยอ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวนะก่อนเอาแบบเท่หรือว่าแบบ
เอาแบบ SB5
ยังไงอ่ะ
อร่อย
เอาดิ
ไม่ใช่เหรอ
เราเขาทำแบบเสียงแบบเราทำแบบเสียงอาชี
ประสานเสียง
อ๋อเราเสียงอ่ะเอาพี่เลย
เอาปีเลยอ่ะเอาปีมาก่อน
คุณเป็นคีย์กลาง
ผมที่กลางเหรอโอ้ผมอยากใช้เอฟเฟกต์ของผมนะ
เอาเหรอ
งั้นเดี๋ยวพี่ตีกับผมเป็นทีมกลาง
ไม่ตีขี้ต่ำ
อ่ะ
พี่ตีผมต่ำไม่ได้เหรอได้บ้านสูง
โอเคงั้นผมกลาง เออ
งั้นลองใช้คำว่า SB5 ก่อน test ก่อนสามสี่
นี่ดูนี่
นะคุณพูดก่อน
เพราะผมพูดเสียงกลางสามสี่
ตัวอย่าง
SB5 อร่อยนะ
ดูตัวอย่าง
โอเค
เอ้ยนี่มีคนตัวอย่าง
มีตัวอย่างด้วย
เออคุณจะได้
ไม่พี่เพชรฝากด้วยนะครับใช่อร่อยนะลองยัง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาดูนะครับ
ไม่เดี๋ยวเพื่อความ
มึกแผ่นเคลือบซอสไข่เค็มอร่อยนะลองยังอร่อยนะ หมึกเคลือบซอสไข่เค็มอร่อยนะลองยัง
เทนเทน
กินเทน
ทินเทน
กินเทน
ทินเทน
หมึก
ขนมอยู่ในปากขนมอยู่ในปาก
หมึกแผ่นเคลือบซอสไข่เค็ม
ทินเทนหมึกแผ่นปรุงรส
เคลือบซอสไข่เค็ม
เคลือบซอสไข่เค็ม
ทินเอาผมออกจากไลฟ์เอาผมออกจากไลฟ์เอาเลย
ไม่เป็นเค้กไหม
ทินเทน
ต้องใส่คนละอันเออเทน
keyword ของเราคืออร่อยนะ
โอเค
keyword ของเราแต่ว่า อันเนี้ยคนเดียวก็ได้อ่ะพี่บาสคนเดียวก็ได้ แล้วเราก็ถูกไงแบบโอเคได้
กินเทน
อ่ะเริ่มเลยมา
อ่ะ3 4เลยครับผม production มานะครับผมไฟพร้อมไหมครับ
ไฟพร้อม
ไฟพร้อมไหมครับ
พร้อม
slate เข้าครับ slate เข้า
เข้าสองครั้งหนึ่ง take สอง
มามามาเอาไปใช้แบบเป็นโฆษณา TVC ได้เลยนะ มามา
ต้องเปิดก่อนเปิดก่อนเปิดตัว
ดิ
แป๊บหนึ่ง
มาพร้อมนะ
หนึ่งยัง
ยัง
ยัง
ทีมยัง
ยัง
มาหนึ่งสามสี่
ทำไมไม่พูดอ่ะ
คุณเป็นพูดได้แล้วเลย
เร็วเร็วเร็ว
สามสี่
เดี๋ยวของกินกันดิ
เฮ้ย
สตาร์ทไม่ติดยังไม่ได้เลยอ่ะเดี๋ยวเอามาเอามามายังแทนหมึกแผ่นซุปซอสไข่เค็มแล้วเราก็อร่อยนะอร่อยนะ
มา
เทน
ยังพอมาเริ่มมาหนึ่ง
มาหนึ่งสองสาม
ทีมเทนหมึกแผ่นเครื่องซอส
บัสให้โอกาสสุดท้าย
มา
หนึ่งสองสาม
ทีมเทนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่พี่เต้หัวเราะทำไมอ่ะหนึ่งสองสามตี
เอามามามา
หนึ่งสองสามทีมเทนหมึกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไปดิ
สามสี่
ทีมเทนหมึกแผ่นเคลือบซอสไข่เค็ม
อร่อยนะ
ลองยัง
ครับครับ
เอ้า slate เข้าไปเลย
จบไลฟ์แล้ว
เปลี่ยนซีนเปลี่ยนซีน
จบไลฟ์
เปลี่ยนซีนเปลี่ยนซีน
บอกเขาเดี๋ยวไปรอดู MV ได้แล้ว
ก็นะครับผมสนุกสนานนะครับผมก็สุดท้ายก็นะครับใครที่นะครับผมหิวอยู่หรือว่าอยากทานอะไรอร่อยๆก็อย่าลืมนะครับผมทินเทนกับ
สาหร่าย
สาหร่ายนะครับผมทั้งสอง
หรือว่า
อย่างจาก
เราปั่นจ่ายนะครับ
ครับผมก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครที่รอเราอยู่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราเตรียมตัวแล้วก็จะลงไป
อันนี้คือการเตรียมตัวของเรา
ใช่เอาพูดเป็นภาษาอังกฤษล่ำลาไปอีกทีหนึ่งนะถ้าคบกันภาษาจีนก็ได้
ครับ
เอาก่อนเลยครับ
คุณทำอะไรช้าตลอดเลยอ่ะเต้
โอเค
Now we gonna preparing for tonight, okay? So waiting for a moment and see you tonight. กี่โมงนะ
เอ่อ
Wait a minute, wait a minute.
2 p
Maybe
2 p.m.
Maybe 2 p.m.
2 p.m.
No, 2 p.m.
ไม่ได้ดิ
8
2 p.m. เหรอ
ไม่ใช่แล้ว
โอเค
2 ทุ่ม
See you
看见你们
Yeah.
等一下
等一下
โอเค
โซล่า